สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณแม่อีกแล้วนะคะสำหรับ 1 นาทีชี้ความสวยนะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับสำหรับคนที่อายุ 40 กว่ารุ่นเดียวกัน วันนี้เกี่ยวกับเรื่องรูขุมขนนั่นเองนะคะ ใครหลายคนที่อายุ 40 กว่าไปแล้วกล้าการันตีเลยว่าประมาณ 99% รูขุมขนตรงนี้จะต้องเบ่งบาน รูขุมขนตรงจมูกจะต้องเบ่งบาน เพราะอะไรผิวหน้าเราหย่อนคล้อย ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเอ้ยไปใช้อะไรหรือเปล่ารูขุมขนจะบานไม่ใช่ ผิวหน้าเรามันเริ่มตกเริ่มหย่อนนะคะ ตรงนี้มันเริ่มตกลงมา มันทำให้หลุมขนเนี่ยมันก็จะเห็นชัดขึ้นนั่นเอง หรือว่าคนที่ทาแป้งทารองพื้นมาเยอะๆ ผิวต้องการอากาศหายใจมันก็พยายามหายใจเพื่อ มันก็บานมาเพื่อจะรับออกซิเจนนั่นเองวันนี้มีเคล็ดลับนะคะ ของคุณแม่ใช้ตัวนี้เลยค่ะสำหรับดูแลเรื่องรูขุมขนนะคะ ไม่ใช่บำรุงนะ สมมุติว่าเราต้องการจะปกปิดแบบฉับพลันเลยใช้ตัวนี้ค่ะไพรเมอร์ของ Benefit บอกเลยว่าสุดยอด พอทาไปปุ๊บรูขุมขนที่มันบานอยู่หายวับไปกับตาเกลี่ยง่ายลื่นค่ะเพียงว่าใช้นิดเดียวนะคะ แล้วก็แต่งหน้าตามปกติรูขุมขนของคุณจะเกลี้ยงเกลาเหมือนไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ลองดูนะคะ หลอดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 500 กว่าบาทขั้นต่ำนะคะ เวลาลดราคาแล้วเหลือ 400 กว่าบาท ลองไปใช้ดูนะคะ ใช้แค่เพียงตัวนี้ตัวเดียวคือเอาอยู่หมดเลยค่ะ เรื่องรูขุมขนนะคะ เพราะใช้อยู่ประจำแค่เพียงตัวเดียว คลิปหน้ามีอะไรลองติดตามกันนะคะ